เขาบอกว่าเราทำไม่เต็มที่ เขาบอกว่าเราไม่ทุ่มไม่ทุ่มเท เขาบอกเราว่าต้องลงของเยอะๆนะคะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ แบ่งปันแล้วกันเนาะ ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าติ๊กไม่ใช่กูรูเรื่องการขายของหรือว่าอะไรมากมาย แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้น กับ ตัวเองนะคะ ประสบการณ์นี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์นิดนึงทุกคนนะ ก็ต้องย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะว่า เราเป็นคนที่ขายออนไลน์นะคะ เป็นผู้ที่ล้มเหลวในการขายออนไลน์ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ง่ายๆ เอ่อ เราขายสินค้าออนไลน์อยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ถามว่าเขา train ดีไหม ดีนะคะ ทุกคน เขาดูแลเราดีนะคะ แต่ในหลายๆอย่างที่เราทำเหมือนเขาไม่ได้หรือเปล่า อ่ะ อันนั้นทุกอย่างมันก็ต้องมีมุมกลับนะคะ ทุกคน คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนี้เราก็ติ๊กก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าก็มีคนที่ล้มเหลวเหมือนติ๊กบางคนก็มีนะคะ คนที่ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วแบบมาลงของเยอะๆเหมือนติ๊กก็มีนะคะ ก็เริ่มจากเราเห็น เอ่อ คนอื่นเขาทำได้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วอ่ะเราก็เลยเราเออเราลองลองลองดูดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ มันคือต้องบอกว่ามันใช้ทุนเยอะอะทุกคน ใช่ มันต้องลงทุนเยอะเหมือนเราต้องสต็อกของใช่ไหมคะทุกคน สต็อกของทีนึงก็คือแบบไม่ใช่ทีละบาทสองบาททุกคน สต็อกของทีนึงก็หลักพัน ไม่ใช่หลักพันเนาะ อ่า หลักครึ่งหมื่นแล้วกันนะ มันถึงจะเริ่มเห็นกำไรนะคะ ถ้าอย่างเราไปลงสี่ซองห้าซองอะไรเงี้ย มันก็คือจะแบบเหมือนเราไม่ได้อะไรเลย อ่ะ เรา เราต้องมองมุมนี้นะทุกคน แต่ว่าถามว่ากิน กินแล้วใช้จริงไหมนะคะ อันนี้เราก็กินก็ใช้จริงนะคะ แต่ ผลลัพธ์ที่ออกมาของเราก็คือเรา ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เราล้มเหลว ต้อง ต้องยอมรับตัวเองนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ล้มเหลวในเรื่องการขายออนไลน์นะคะ ก็ลงทุนไปเยอะนะคะ ทีเนี้ยเราก็พยายามสต็อกของทีละสองหมื่นสามหมื่นนะคะทุกคน ซึ่งทีเนี้ยพอของมันขายไม่ได้ทุกคน ก็จะกลายเป็นว่าทุนจมอยู่กับเรา ไม่ใช่ว่าเราทำไม่เต็มที่นะทุกคน แต่บอกว่า คำว่าเต็มที่แต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน limit ของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน ทุกคนต้องแยกแยะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย ทำไมเขาทำได้อะไร ทำไมแล้วทำไมเธอทำไม่ได้ เธอมีข้ออ้างอะไรหรือเปล่า จริงๆอ่ะทุกคนมันมันทำได้หมดเลยนะ แต่ทีเนี้ย ในการที่แบบว่า คำว่าอะไรอ่ะ เราไปเปิดตลาดช้าหรือว่ายังไง หรือเราทำไม่เต็มที่ ไม่เต็มที่เนี่ยตรงไหนนะคะ เราก็พยายามนำเสนอเหมือนที่เขาสอนทุกอย่างทุกคน พยายามหาอะไรนะลูกทีมนะ มันจะต้องมีแบ่งเป็นช้อยเป็นลูกทีมขึ้นมาอีกเนาะ มันก็เหมือน มันก็เหมือนแบบ เฮ้ย แล้วถ้าเราจะไปหาลูกทีมที่ไหน จริงๆอะเราก็ประสบความสำเร็จไหม เราก็พยายามหาลูกทีมนะคะ ทุกคนก็พยายามดึงเพื่อนมาเนาะ ดึงเพื่อนมา เฮ้ย มึงลองไหมกับกูไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็มานะคะ แต่สรุปแล้วมันเหมือนไปได้แค่ช่วงแรกๆอะทุกคน แล้วก็กลายเป็นว่าเธอทำไม่เต็มที่นะคะ คำนี้จะโดนมากเลย เธอไม่พยายาม เธอทำไม่เต็มที่ ทำไมคนอื่นทำได้ แล้วทำไมเธอถึงทำไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใน ใน ในส่วนที่ติ๊กมองว่ามันไม่ประสบความสำเร็จสำหรับตัวเองก็คือ เราเป็นคนที่ทำงานประจำด้วยทุกคน ใช่ เราเป็นคนที่ทำงานประจำแล้วมันเหมือนเป็นอาชีพเสริม ไม่ว่าอาชีพเสริมอะไรก็แล้วแต่นะทุกคน ถ้าเราทำคู่กันกับงานประจำอ่ะ แม่งจะโคตรเหนื่อยเลย อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ แต่แต่ผลลัพธ์อ่ะ ในตอนนั้นก็คือถือว่าเราก็คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เป็นคนที่กล้าแสดงออก เอาจริงๆนะ เราเป็นคนที่ล้มเหลวแหละ เรื่องการขายออนไลน์ เพราะว่าเราบอกตรงเราขาดทุนนะคะ เราติดหนี้ เราสต็อกของไปเกือบสี่ห้าหมื่นนะคะ แต่ก็คือของมันจะดองนานมาก ซึ่งก็กลายเป็นว่าเราปล่อยของไม่ได้ เราปล่อยสินค้าไม่ได้นะคะ กลายเป็นว่าทุนก็จมนะคะ ของก็ต้องขายยอดก็ต้องทำทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ไม่มีค่าคอมเข้ามาให้อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เนี่ยมันจะเป็นผลพวงหลายๆอัน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นประสบการณ์อีกอันนึงนะคะ ที่อยากจะแชร์นะ ใครที่อยากขายออนไลน์นะคะ ทุกคนก็แชร์ไว้ตรงนี้ละกันเนาะ เราก็บ้านๆ เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขานะคะ เราก็คุยกันตรงๆว่าการที่จะสต็อกของนะคะ ก็ดูตัวเองให้ดีๆก่อนว่าไหวแค่ไหนนะคะ ลองดูก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาความโลภนำทางเหมือนติ๊กนะ ของติ๊กอะใช้ความโลภนำไง เพราะว่าเฮ้ยเราอยากได้กำไรต่อชิ้นเนี่ย ร้อยหนึ่งสองร้อยนะคะ ทุกคน เราใช้ความโลภนำทางไง แต่ความรู้ของเราอะมันยังน้อยอยู่นะคะ แต่ถามว่ามีการ train ไหม เขาดูแลดีไหม ทุกคนเขาก็ train ดีนะ แต่ทีเนี้ยพอเราไปหาลูกทีม เราจะมีมีแรงผลักดันจากที่ไหนไป เพราะว่าหนึ่งเราเองเราก็ยังขายไม่ได้ทุกคน แล้วเราจะไปส่งต่อให้ลูกทีมได้ยังไง เอ้ย ขายได้ชิ้นหนึ่ง เดือนหนึ่งคุณขายได้แค่ประมาณห้าชิ้นอย่างเงี้ย ทำยังไงอะ เราปล่อยของออกไม่ได้นะคะ สต็อกก็คือต้องอยู่กับเราหมด ค้างเราก็คือต้องค้างอยู่กับเราหมดอะ จริงๆแล้วคือ ว่ามันกลายเป็นว่าสรุปแล้ว เราขาดทุนนะคะ เราขาดทุนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้ความโลภนำทางของเรานะคะ เราไม่รู้จักคำว่าพอดีของเราเอง อันนี้สาเหตุก็เกิดจากตัวเองนะ แต่ถามว่าทำเต็มที่ไหม ทุกคนทำเต็มที่หมด แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นเขา มันก็มีนะคะ คนที่ล้มเหลวก็มีนะทุกคน คนที่เขาประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์ก็มีเยอะแยะนะคะ ทุกคนก็ลองศึกษาหาความรู้ก่อน แล้วก็ลองทำเป็นบทเรียน ให้เป็นบทเรียนกับตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่มีนะคะ อยากให้ทุกคนพึงสังวรกับตัวเองและเตือนไว้ มึงอย่าใช้ความโลภนำทางนะคะ ถ้าใช้ความโลภนำทางแทนความรู้เมื่อไหร่ เหมือนที่ติ๊กอย่างนี้นะคะ ก็เจ๊งค่ะ ทุกคนนะคะ หมดไปเกือบครึ่งแสนนะคะ กว่าทุนก็ไม่ได้ กำไรก็ไม่มี อะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็มีนะคะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่เขาประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่ก็หลายๆคนก็ถอยออกมาเหมือนติ๊กเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะอยู่ในวงวงเวียนเดียวกัน ของอย่างนี้เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับเต็มที่ไหม เราก็เต็มที่อะทุกคน ก็เหมือนอย่างที่บอกอะ เพดานของคำว่าเต็มที่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ยิ่งถ้าเรามีงานประจำนะ เราจะเหนื่อยกับงานประจำบางครั้งอะ เราเหนื่อยมากเลยนะ <laughs> บางครั้งเราเหนื่อยกับงานประจำอะเราเหนื่อยมากๆเลยนะ เราต้องยอมรับว่า เฮ้ยมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยที่แบบ งานประจำเราต้องมาทำเสริมนะคะ เอาพูดง่ายๆเหมือนอย่างอาชีพเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์เป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยนะทุกคนเหนื่อยนะเอาจริงเพราะว่าเราทำงานประจำมาทุกคนบางครั้งอะเราเหนื่อยกับงานประจำมากๆใช่ไหมพอเรามาลงกับตรงเนี้ย คือฉันต้องใช้พลังงานเพิ่มอีกมาก ในการที่ต้องไปหาความรู้นะคะ ทุกคนลองย้อนดูคลิปแรก ๆ ของติ๊กได้เลยนะ ทุกคนมันจะเห็นแบบความว่าพัฒนาการของตัวเอง ซึ่งบางครั้งเราเหนื่อยมากจนเราต้อง drop ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการสร้างรายได้ในนี้สักเท่าไหร่เราถือว่าเป็นการแชร์แล้วกันนะคะ แชร์ประสบการณ์ในเรื่องต่างๆ ที่เราผ่านมานะคะ ถ้าใครชอบแนวประมาณนี้ก็ กดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะคะ ติ๊กก็จะมาแบ่งปันอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องไหน ถ้าพอรู้หรือถ้าเราเคยมีประสบการณ์ในด้านของความล้มเหลว ต้องใช้คำว่าล้มเหลวเนาะคำว่า คำว่าสมหวัง <laughs> ก็ยังก็ยังถือว่าน้อยนะคะ ทุกคนเราก็จะถือว่าเออถ้าใครอยากทราบเรื่องความล้มเหลวอะไรเงี้ยก็ลองถามได้นะคะ ลอง คอมเมนต์ในใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ จะมาแบ่งปันนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนก็คือล้มเหลว เรื่องการขายออนไลน์เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ยังมีติ๊กเป็นเพื่อนอยู่นะคะ ก็ ยอมรับความจริงนะคะ หาความรู้อย่าใช้ความโลภนำทางนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะแยะมากมายนะคะ เรื่องพวกเหมือนอะไรนะ The iCon อะไรอย่างเงี้ยเหรอเราก็มองว่าเออมันก็คล้ายๆสไตล์ฉันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาลงทุนเยอะทุกคนแล้วเขาก็มาล้มเหลวเหมือนเดิม อ่านะคะ เพราะว่าเขาใช้ความโลภนำทางแทนความรู้นะคะ เรารู้ว่าทุกคนอ่ะ ก็คือเต็มที่ของตัวเองหมดแหละ ไม่มีใครไม่เต็มที่หรอกใช่ไหมเพราะว่าเราเอาเงินไปวางแล้วอ่ะ เราเอาเงินไปลงแล้ว ไม่มีใครไม่เต็มที่ เออ จริง ๆ จะมาบอกว่าอุ้ยคุณไม่เต็มที่แล้วคุณไม่ take care ลูกค้ามันไม่ใช่ นะคะ ต้องบอกว่าเต็มที่แต่ละคนของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากไว้แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องความล้มเหลวอะไรของติ๊กอีกนะคะเดี๋ยวติ๊กจะมาแชร์นะคะ เพราะว่าเราถือว่าเราผ่านการใช้ชีวิตมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ลองผิดลองถูก ลองแม่งทุกอย่างที่คิดว่าฉันอยากจะได้เงินนะคะ อาชีพเสริมแบบไหน แต่ทุกอย่างก็คือที่จะใช้ว่าอาชีพเสริมนะคะ เพราะว่าเรามีงานประจำอยู่นะ เพราะว่ารายอาชีพเสริมมันยังไม่ได้มีรายได้มากกว่าอาชีพหลัก อ่า แต่ถ้าเราทำ คู่กันกับอาชีพหลักได้ มันเหนื่อยหน่อย แต่ถ้ามันทำแล้วมันคู่กันได้ มันไปด้วยกันได้ โอเค เราก็ไปได้นะคะ เหมือนเรื่องอะไรนะ passive income เนาะ เราจะเป็นคนชอบฟังแนวนี้นะคะ ทุกคน ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะคะ ติ๊กก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก แต่เราก็เรื่องความล้มเหลวก็มีประสบการณ์เยอะอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ